ได้ถ้วยข้าวอ่ะ ฮะ เอาถ้วยไปไว้ไหนหมด หึ ใช่ไหน โอ้ทีนี้ก็คาบไปหมดถ้วยชาม โอ้โหหายใจ โอ้ พูดไม่รู้เรื่องเลย ดึงใช่ไหมก็ไว้ ดึงคาดไปอีกแล้ว เบื่อไอ้ด่างว่ะ เบื่อจังเลยเนี่ยชอบดึงถุงทิ้ง ไอ้เขียวกินข้าวเขียว อ่ะกินข้าว บ้างกะ ไม่กินแล้วเสือไม่จะไปนะไปแล้วนะไม่กินอ่ะ กินข้าวกินข้าวกินข้าว ดูดู ดูไอ้ด่างสิ ดูไอ้ด่างสิ เอ๊ะ อ้าวอ้าว เขาไม่แย่งหรอกโอ้โห ไอ้ด่าง แน่